สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2568 กอไผ่ที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับกอนี้เป็นไผ่ยักษ์ราชธานีสองสี มีเพื่อนๆสอบถามว่าถ้ามีพื้นที่น้อยนะครับอยากปลูกไผ่ ที่มีลำค่อนข้างใหญ่ จะปลูกไผ่อะไรดีถ้าเพื่อนๆ ต้องการในส่วนของการใช้ลำนะครับแล้วก็มีลำใหญ่ รวมทั้งเผื่อว่าเราอยากปลูกประดับนะครับเพราะว่า ไผ่ยักษ์ราชธานีสองสีเนี่ยจะมีลำที่ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่เมื่ออายุกอมากขึ้น อีกทั้ง หน่อไม้ของเขานะครับ จะมีรสชาติที่ อร่อยนะครับถ้าท่านใดเคยกิน หน่อของไผ่ยักษ์น่านนะครับหรือว่าไผ่ยักษ์ปักกิ่ง ทางสวนได้ทำการตอนกิ่งนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็จะเป็นกิ่งตอนนะครับเมื่อเราตอนกิ่งเสร็จแล้ว ระบบรากดีนะครับก็จะนำมาชำใน ถุงดำหรือว่ากระถาง สำหรับกระถางนี้นะครับมีน้อง จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อยากได้ต้นพันธุ์ไปปลูก วันนี้ทางสวนก็จะทำการแพ็คนะครับ เลยถือโอกาสมาถ่าย กอแม่นะครับกอแม่กอนี้ทางสวนได้ทำการ ขุดย้ายอยู่ประมาณ 2-3 ครั้ง เนื่องจากว่าเราไปปลูกในจุดที่ ค่อนข้างห่างนะครับห่างไกลจากระบบน้ำแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแล น้องๆที่เคยดูแลให้ก็ไม่อยู่นะครับทำให้ผม ขุดนะครับกลับมาปลูกบริเวณโซนหลังบ้านซึ่งมันจะใกล้มือมากกว่านะครับ ทำให้ระยะแรกเนี่ยเสียโอกาสในการทำต้นพันธุ์ไปนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้ต้นพันธุ์ไปปลูกก็ทักทายสอบถามได้นะครับ กระถางนี้เดี๋ยวก็จะทำการแพ็คจัดส่งนะครับระบบรากเดินดีแล้วนะครับ ทะลุกระถาง